เรียบร้อยครับกัดครับ วัดอยู่ ตัวเล็กครับส่งนานหน่อยครับ อยู่ครับอยู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับเต็มปาก ไอช่อนครับไอช่อน ไอช่อนเล็กครับ เข้าเต็มปากเลย เดี๋ยวนะน้องโบ๊ทชิ่งครับสีชมพู นี่ครับเข้าเต็มปากครับ ขออนุญาตถ่ายรูปครับ อยู่ สายย้อนเร็วมาก นี่ครับอยู่ เข้าเต็มปากครับ เปิดก่อนครับ โอ้ยตัวนี้กัดย้อนโคตรเร็วครับโอ้โห นึกว่าหลุดไปแล้ว นี่ครับกบยางน้ำหนมโป๊งชึ่งครับ สีชมพูครับเข้าเต็มปาก นี่ครับไซส์นี้เลยครับประมาณ 3-4 ขีดครับ เข้าเต็มปากครับ ขอบคุณครับ